สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มา วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ เทคนิคการดูรถมือสองนะครับ ดูรถเก๋งนะครับ ว่าดูยังไงนะครับ ดูตรงไหนบ้าง ไม่ให้โดนหลอกนะครับ ผมบอกเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับเป็น secret เลยนะครับ เป็น secret เลยนะครับ เพราะว่าพวกวิชานี้ใช้ประสบการณ์และการไปเรียนรู้มานะครับ ดังนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้คุณมีประโยชน์แน่นอนนะครับ คุณจะได้ความรู้ในการดูรถมือสองนะครับ คุณกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆสภาพดีๆและความรู้ดีๆแบบนี้ครับ มาครับในจุดแรกนะครับ ผมจะให้ให้ดูตรงไหนนะครับ รถนะครับทุกคันนะครับ ออกมาจากห้างป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงไม่ต้องดูเลยครับ ป้ายแดงมันเดิมดีอยู่แล้วนะครับ แต่รถมือสองนะครับ ต้องมีความรู้นะครับ ในการซื้อรถและต้องศึกษาด้วยนะครับ หลายช่างนะครับ หลายที่เขาไม่บอกหรอกครับว่าเฮ้ยมันดูยังไงนะครับ มันดูอะไรบ้างนะครับ เขาไม่บอกนะครับ แต่ผมจะมาบอกให้นะมาตีแผ่ให้นะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้กันนะครับ แชร์ความรู้กันนะครับ ว่าดูยังไงผมใช้จากประสบการณ์ที่ผมไปรับซื้อรถเนาะเป็นวิศวกรนะครับ ก่อนจะมาเป็นเซลล์ฝ่ายขายนะครับ ผมไปรับซื้อรถนะครับต่างๆ ของบริษัทใหญ่ๆนะครับ ซื้อเข้านะครับ วันละเป็นสิบคันนะครับ ดังนั้นผมดูรถผ่านตาทุกวันนะครับ แล้วดูเลยว่าสีเป็นยังไง เครื่องเป็นยังไง ช่วงล่างเป็นยังไง แม็กยางเป็นยังไง เอกสารเป็นยังไงนะครับ และรถเนี่ยสีเดิมเป็นยังไงดูยังไงนะครับ ผมจะพามาดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ดูความเป็นธรรมชาติของตัวรถนะครับ อัลติสนะครับ รถนะครับรถมันจะมีรถหน่วยงาน รถบ้านนะครับ จะต่างกันนะครับ รถหน่วยงานกับรถบ้านนะครับ รถหน่วยงานจะมีข้อกฎหมายกำหนดว่าคุณจะต้องเข้าศูนย์ทุกหมื่นโล จะต้องเอาไปเปลี่ยนของเหลวนะครับ นี่คือข้อกำหนดนะครับ ดังนั้นนะครับ มันก็เลยมีความต่างในเรื่องของการสึกหรอของรถนะครับออกมานะครับ แล้วผมก็จะพาดูนะครับว่า รถเนี่ยที่เป็นรถหน่วยงานแล้ว เข้าศูนย์บอกที่เขาบอกว่าเข้าศูนย์ทุกระยะเนี่ย เราจะมาดูว่าโครงสร้างโครงสร้างหลักของรถเนี่ย มันเดิมไหมมันเป็นยังไงนะครับ ผมจะพาดูทีละจุดเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าดูผิวเผินนะครับ มองผิวเผินแบบนี้นะครับ รถสภาพเดิมนะครับ มันดูเดิมนะ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าดูเผินๆเนี่ยสีเดิมนะครับ ดูเลยว่าสีเดิมนะครับ ผมเห็นแล้วว่าเออสีเดิมนะฝากระโปรงก็สีเดิมนะครับ ดูความเนียนความละเอียดของเม็ดสีนะครับ ไม่ด่างไม่แห้งเกินไปนะครับ นี่คือสีเดิมแท้นะครับ สีเดิมแท้ อันนี้คือให้ดูแบบรอบๆนะครับ ให้ดูรอบๆแล้วให้รู้ว่าเฮ้ยดูแบบไหน อันนี้คือรถรถเดิมใช่ไหมนั่นนะครับ อันนี้คือการดูนะครับ แล้วก็ดูเหลี่ยมสันคมนะครับ เหลี่ยมชัดเจนคมๆแบบนี้นะครับ โอเคเดิมนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตต่อไปดูแม็กและยางนะครับ มีรอยขึ้นฟุตบาทมาไหมนะครับ อ่า ไม่มีรอยแบบนี้นะครับ นี่ไม่มีรอยนะครับ แล้วก็จับการสึกหรอของดิสเบรกนะครับ นี่มันจะมีริ้วรอยนะครับ นี่มีริ้วรอยไหมครับจะมีความลึกนะ ถ้าสังเกตนะครับ มันจะมีความลึกนะครับ เพราะว่าดิสเบรกนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนดิสเบรกนะ อ่า แม็กริ้วรอยมีไหม มีคลื่นฟุตบาทหรือเปล่านะครับ โอเค แบบนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ดูพวกปีกนกต่างๆนะครับ ปีกนกซุ้มล้อนะครับ ดูได้เลยนะครับ ภายในนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ อ่า ปีกนกซุ้มล้อต่างๆครับ ให้ดูนะครับ อ่า เรียกว่ามีรอยน้ำมันรั่วน้ำมันเยิ้มหรือเปล่านะครับ ในการดูนะ อ่า นี่ครับซีลตรงนี้จะเห็นจะเห็นไหมครับซ้ายตรงนี้จะมีซีลนะครับ นี่ซีลซิลิโคนเนี่ยครับคือซีลเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้ของ Altis เฉพาะ Altis นะครับค่ายอื่นไม่เกี่ยวนะนี่คือเฉพาะ Altis ครับต้องเป็นซีลแบบนี้นะครับ ต้องเป็นซีลแบบนี้นะ แล้วก็นะครับจุดต่อไปกระจกนะครับ กระจกหน้านะครับ กระจกหน้ากระจกแท้จะเป็นของโตโยต้าตรงกับค่ายตรงกับแบรนด์ตรงกับรุ่นเขานะจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ ต้องหาต้องไปหาว่ามันเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ มันเปลี่ยนเพราะมีสะเก็ดหินมาโดนหรือเปล่าหรือต้องเปลี่ยนหรือกระจกมันร้าวมันร้าวเพราะอะไรต้องหาเหตุผลด้วยนะครับ แต่นี้กระจกนะครับ อันนี้กระจกเดิมแท้ของโตโยต้านะครับ ของโตโยต้ากระจกเขาจะเป็นสองชั้นเก็บเสียงแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับคือข้อสังเกตนะครับ ถ้ากระจกอันนี้เปลี่ยนแค่บานหน้าไม่เป็นไร แต่ถ้าเปลี่ยนมารอบบานเนี่ยมีข้อสงสัยแล้วว่าไอ้รถมันโดนมันหรือเปล่า มันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับนี่ครับของเดิมแท้โตโยต้านะครับ แล้วก็ดูด้านท้ายนะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายไม่จริงๆดูเนี้ยดูผิวเผินมันมันไม่เห็นนะครับ ต้องเปิดดูท้ายนะครับ อ่ารถ อ่ะมาต่อครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ข้อสังเกตในการดูนะครับ ก็คือฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนะครับป้ายแดงออกมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หัวน็อตนะครับ สีมีความคมนะครับ มีความละเอียดความเนียนเท่ากันกับหัวน็อตนะครับ และน็อตสังเกตง่ายดูเลยครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยไขจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือรถที่ไม่เคยเอาไปทำสี ไม่เคยเก็บสีนะครับ ไม่เคยถอดรถจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือใครมืออย่ามือบอลนะเห็นรถอย่างนี้ไปงัดแงะแกะไขเล่นนะครับ อย่านะครับ ผมบอกก่อนเลยทำให้รถเสียรถคุณเสียราคาลงนะครับ แล้วก็ซีลการรั่วต่างๆ นี่ครับต้องเป็นเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับ ซีลซิลิโคนเนี้ยมันจะต้องเดิมนะครับ ซีลพวกนี้มันเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ รอยต่างๆ มันจะต้องเดิมคมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สปอตเม็ดอาร์คมันจะมีเม็ดอาร์คเนี่ยเขาเรียกเม็ดอาร์คนะครับ แบบนี้นี่ครับ อันนี้คือเม็ดอาร์คเดิม และไฟนะครับของ Altis นะครับ จะเป็นยี่ห้อนะครับไทโคริโตะนะครับ นี่คือแบรนด์แท้ของเขาจะเป็นไทโคริโตะแบรนด์นี้นะครับ แบรนด์นี้นะ อ่า หรือถ้าเป็นถ้าจะเป็นนะครับ แบรนด์รองก็จะมีมีไหมมีนะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยใช้หรอกนี่คือของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ของแท้นะ แล้วก็ เปิดฝากระโปรงดูนะครับ มีความฝืดไหม มีความเอ็นอาร์เอ็นอาร์อะไรไหมนะครับ อ่า นี่ข้อสังเกตนะครับ แล้วก็สปอตเป็นอาร์คนะครับ ต้องเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดิมๆเป็นอาร์คคมๆนะครับ ไม่แตกไม่อ้า สองชิ้นนี้มันประกบกันครับ มันต้องไม่แตกไม่อ้านะ เพราะมันใช้หุ่นยนต์ยิงนะครับ อ่า แล้วก็แกะตรงนี้ดูนะครับ แกะดูนะครับ ตรงนี้ พอแกะมาก็จะเห็นต่างๆเลยเห็นเนาะ ก็นี่ครับ คานนะครับ คานตัวท้ายเนี่ย ถ้าโดนชนนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับบี้เข้าไปนะครับ มันจะไม่เนียนสวยแบบนี้นะครับ นี่คือการดูนะครับ ดูรถนะครับสักคันดูให้ละเอียดนะครับ ถ้าดูไม่เป็นนะครับ ก็บอกเลยว่ามาซื้อกับเป้นะ บอกง่ายๆนะครับมาซื้อกับเป้ อย่าเป้ดูให้นะครับ ก็เป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้นะครับ เอาไว้ใช้เนาะ จะได้เอาไปเวลาดูแบบ อยากดูรถมือสองอยากดูเป็นจะได้รู้ทันพวกมิจฉาชีพเนาะ ระวังนะครับ ก็ดูไปด้วยเนี่ยครับ คือข้อเทคนิคการดูเนี่ยครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ ตัว body ดูตรงไหนนะครับ นี่ครับ ดูซีลซิลิโคน ซีลเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ต้องไม่มีสีอื่นมา อ่า มาแต้มด้วยนะ ต้องมีสีครีมเท่านั้นนะครับ ไม่มีสีดำๆมาแต้มไม่ได้นะครับ นี่ครับ ต้องเดิมซ้ายและขวาเนี่ยครับ ต้องเดิมแบบนี้นะครับ เนี่ย ซีลเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นท้ายนะครับ ท้ายเนี่ย ซีลจะต้องเดิมแบบนี้นะครับ อ่า เดิมๆนะครับ อีกอย่างจริงนะครับ ถ้าถอดล้ออะไรดูได้ จะสังเกตข้างในตรงนี้ครับ ว่ามีสนิมไหม มีน้ำค้างไหมนะครับ เพราะถ้ามีน้ำค้างตรงนี้สังเกตเลยว่า เฮ้ย ทำไมมันมีน้ำค้างได้นะ เพราะว่าตรงนี้มัน มันมีฝาท้ายปิดอยู่ใช่ไหมเนี่ยครับ มีฝาท้ายปิดอยู่นะครับ ก็สังเกตเลยว่าอาจจะเป็นฝาท้ายรั่วหรือเปล่านะครับ อาจจะเคยฝาท้ายอาจจะเคยทำมา หรือโดนชนมานั่นเองนะครับ อ่า แต่อันนี้คือเดิมนะครับ มันเดิมเนาะ แล้วก็ ดูที่ภายในนะครับ ภายในก็ดูพวกระบบต่างๆครับ ต้องต้องเช็คดูเนาะว่าใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับ กระจกไฟฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ เนี่ย ปุ่มต่างๆเนี่ยกดใช้ได้ไหม เวลาซื้อสักคันครับ ลอง test ทุกอย่างครับ test ทุกอย่าง บอกเอ๊ะมันปรับได้หรือเปล่า ปรับขึ้น ปรับลง อ่า โอเค หน้าหลังซ้ายขวา ปรับลงเนี้ย ดูที่มันใช้ได้ไหมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ดูทุกอย่าง สังเกตทุกอย่าง กระจกใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยครับ เปิดดูนะครับ แล้วก็ที่มีคืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เอาใช้ทำอะไรนะครับ บางคนอาจมองข้ามนะครับ เอาไว้ใช้ก็คือลองสตาร์ทดูนะครับ ลองสตาร์ท รถยนต์จะมีชุด power outlet ให้นะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะ พอสตาร์ทใช่ไหมนะครับ ก็สังเกตนะครับ ลองเอามาชาร์จดูซิ นี่ครับจุด power outlet เนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราจะได้ไม่ต้องเอาไปเวลาซื้อไปแล้ว เฮ้ย ต้องไปซ่อมอีก เนี่ยเห็นไหม เสียบแล้วไฟขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เสียบแล้วไฟขึ้นแบบเนี้ย โอเค อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ นี่ ต้องมีด้วยนะ เป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ หัวเสียบความบุหรี่ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ลองเสียบดูนะครับ บางคนไม่เคยไม่ไม่ไม่ได้ลองเนาะ กลับไปบ้าน เอ้า สายชาร์จใช้ไม่ได้เฉยเลย กำลังขับรถซื้อเสร็จแล้วขับรถขับรถกลับบ้าน โอ้ fail เลย ยู เอส บี พังก็มีนะครับ แล้วก็เช็ค แล้วก็เสียบกับโทรศัพท์นะครับ เสียบกับโทรศัพท์ แล้วพวกนี้พวกจอเนี่ยก็ลอง touch screen ดูทุกจุดครับเนี่ย แตะดูเลยแตะเล่นไปเลยแตะไปเลยนะครับไม่พังแน่นอน นะครับลองแตะดูนะครับกล้องอาจใช้ได้หรือเปล่า เช็คทุกจุดทุกแบบแบบละเอียดเช็คทุกจุดนะครับเนี่ย แล้วก็เอกสารนะครับ เอกสารต้องมีต้องดูนะครับสำนงสำเนานะนี่ครับเลขตัวรถนะครับ หกเจ็ดสอง หกเจ็ดหกแปดนะ อ่าแล้วก็มาดูนะครับมาดูมาดูนะครับมาดูกัน อ่าเอกสารนะเขาบอกว่ามันอยู่ที่ตรงเลขนั่งขวาใต้ที่นั่งขวานะก็ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม อ่าแล้วก็แกะดูนะครับแกะนะครับแกะดูนะครับอาทิตย์นะดูตรงนี้นะครับ เลขเห็นไหมหกเจ็ด หกแปดอ่าแล้วก็มาดูในเล่มครับ ขอสำเนาเล่มด้วยนะครับเวลาจะดูนะขอสำเนาเล่มดูด้วยนะครับหกเจ็ดหกแปดเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็เลื่อนไปดูนะครับรถมาจากที่ไหนที่มาที่ไปนะครับมาจากบริษัทรักษาความปลอดภัยนะครับนี่ แล้วก็ดูต่อไปนะครับเสียภาษีมาไหมนะครับ เสียภาษีโอเคหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกนะครับเหลือหกเจ็ดไม่ได้เสียนี่ครับก็เสียมาตลอดนะครับนี่ปีละสี่พันบาท อ่า แล้วก็มาดูหน้าสิบแปดนี่คือหน้าสำคัญนะครับถ้าหน้าโล่งๆแบบนี้แสดงว่ารถคันนี้เป็นรถมาจากหน่วยงานป้ายแดงเลยนะครับรถยังไม่ได้เปลี่ยนมือนะครับนี่นี่คือหน้าโล่งแบบนี้คือดีมากนะครับคือรถยังไม่เคยเปลี่ยนมือใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่ผ่านชายใดคือแบบนี้นะครับนี่ ถ้ารถมันเคยมีการซื้อขายผ่านมาแล้วนะครับมันจะแจ้งว่าโอนย้ายไปไหนไปไหนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าสังเกตด้วยว่าถ้ามันมีเขียนว่า อ่า รถคันนี้จดทะเบียนครั้งแรกเมื่อเมื่อไหนนะครับอันนั้นก็ระวังว่าบอกเลยว่าอย่าซื้อนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นรถที่เคยมีการสวมทะเบียนหรือว่าตัดต่อตัวรถมานะครับนี่แหละครับแล้วไปจดทะเบียนใหม่นะอันนั้นก็อย่าซื้อเลยเนี่ยครับอันนี้คือเดิมนี่ครับแบบนี้นะครับ รถตัวนี้สภาพใสๆนะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าสวยซื้อได้อ่าแล้วก็ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับเปิดดูเนาะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ปกติไหมนะครับอ่า ระบบทุกอย่างใช้ได้ปกติเดี๋ยวผมเปิดดูห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็เราก็ดูเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งลืมลืมบอกนะครับ เม็ดอาร์คโครงสร้างหลักนะครับหัวน็อตเดิมแท้คมๆแบบนี้นะครับ หัวน็อตเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขสีเดิมป้ายแดงเป็นอย่างนี้นะครับ ซีลกันรั่วนะครับไม่ได้มีแกะไปไหนนะครับนี่ตรงนี้นะครับเนี่ยซีลกันรั่วก็ต้องอยู่เดิมครบแบบนี้เนี่ยครับอยู่เดิมครบแล้วเขาสปอตเป็นอาร์ค ไม่ได้เขาต้องแกะดูนะครับต้องแกะดูนะ นี่ครับ ขอเขาดูเลยนะครับต้องดูนะครับไม่ดูไม่ได้นะนี่ครับ ขอพวกนี้ดูให้หมดนะครับ เดิมๆคมๆนะครับเพราะถ้าเป็นตูดที่ถ้าเป็นรอยช่างที่ทำมานะมันจะไม่ใช่สีแบบนี้จะมันจะมันจะแบบไม่เนียนมันจะแบบไม่ไม่ลึกแบบนี้นะครับเนี่ยดูได้เลยสปอตเป็นอาร์คเดิมคมนะครับ แล้วก็มาดูที่ภายในนะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีรอยเชื่อมนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นแผ่นสามแผ่นเหล็กสามอันปั๊มกันนะครับด้วยคลื่นนะครับนี่ ตรงนี้มันจะมีรอยเชื่อมถ้าเป็นแบบทำมาหรือต่อต่อตัวรถมานะครับ ข้างในตรงนี้มันจะเห็น แต่นี่ไม่มีเลยนะครับ นี่เห็นไหมไม่มีนะครับ นี่คือเดิมๆเนี่ยครับ มันยิงด้วยคลื่นนะเป็นตัวปั๊มปื๊ดแล้วก็มีคลื่นด้วยนะ เป็นคลื่นอัลตราโซนิกนะครับ ยิง ตอนนั้นครับเหล็กมันก็จะชิดกันแบบนี้นะครับ อ่า นี่คือข้อสังเกตง่ายๆนะครับ ในการดูรถ อ่า แล้วก็จุดต่อไปนะครับ อ่ะลองเปิดแอร์นะ เปิดแอร์ไว้นะครับ แล้วลองไปดูว่าคอมแอร์ทำงานหรือเปล่า พัดลมทำงานหรือเปล่านะครับ จะรู้ว่าแอร์เสียไม่เสียนะครับ ตอนนี้แอร์เย็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่า เปิด เปิดคอมแอร์ใช่ไหม เปิดแอร์ใช่ไหมครับ อ่า มาดูพัดลมทำงานไหมนะครับ อ่า พัดลมทำงานนะครับ นี่วันนี้ก็คือปกติ โอเค แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ผมเคยไปเจอเนาะ แอร์นะครับ ไม่เย็นพัดลมไม่ทำงานแบบนี้ก็อย่าไปซื้อนะครับ หรือถ้าทำก็ต้องต่อราคาเขาหน่อยนะ เพราะเราไม่รู้ว่าคอมแอร์เนี่ยมันเสียแบบ มันเสียมากเสียน้อยนะครับ แล้วก็ดูความเป็นธรรมชาติของตัวเครื่องนะครับ เราง่ายเราโหลดหน้าหน้าหน้าภาพอะโหลดภาพป้ายแดงไปเลยเหมือนหรือปริ้นไปครับหรือปริ้นไปก็ได้ไปหาร้านปริ้นครับปริ้นไปเลยว่าหน้าหน้าเครื่องมันเป็นยังไงนะครับ สภาพป้ายแดงอะแล้วเราไปดูนะครับเวลาไปดูรถอะดูว่ามันใกล้เคียงที่สุดนะครับ หรือว่าแบบเหมือนที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรถแต่งอะไรก็อย่าไปซื้อนะ รถแต่งห้ามซื้อ รถกลับสีห้ามซื้อนะครับ อย่างอันนี้หัวชงหัวโช้คต่างๆ ก็ดูได้เลยนะครับ สปอตเดิมนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ รอยเม็ดอาร์ค รอยเชื่อม รอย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 ปั๊มต่างๆ ของโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ หัวน้องหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับ อ่ะผมเปิดแสงให้ดูนะ อ่า เนี่ยครับ หัวน็อตเดิมคมไม่มีแกะไม่มีไขคือแบบนี้นะครับ รถไม่เคยโดนชนสภาพแบบนี้เลยจะเป็นแบบนี้นะครับน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขซีลตรงนี้นะครับ ต่อให้ทำมาให้ช่างทำเก่งแค่ไหนนะครับ ยังไงมันก็ไม่เนียนแบบนี้เหมือนไม่เหมือนป้ายแดงนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ เนียนกริปนะครับ เนียนกริปนะครับ เหมือนรถป้ายแดงนะครับ รถนะครับ เวลาดูนะครับ ดูให้ละเอียดนะครับ ซีลตรงนี้ผมเคยสังเกตนะ ผมเคยไปดูให้ลูกค้านะครับ เคยไปดูลูกค้าแล้วเมื่อก่อนนะครับ ก่อนจะมาเป็นเซลล์นะครับ จ้างเขาจ้างคันหนึ่งนะสองผมจ้างนะคิดนะสองพันห้านะครับ ผมไปดูนะดูง่ายๆเลยเปิดมาปุ๊บเจอเลยครับเขาบอกเกรดเอครับเปิดมาเนี่ยซีลเนี่ยคดซ้ายคดขวาคดซ้ายคดขวานะครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับ เห็นเปิดปั๊บเห็นปุ๊บเลย ผมบอกเลยว่าฝากระโปรงทำมาหรือไม่ก็โดนชนหน้ามาเขาก็เถียงผมนะครับเขาก็เถียงผมผมบอกว่าไม่จริง ผมบอกเลยว่ารถจะโดนมา แล้วก็ไปดูพอจะดูเอกสารนะครับเขาไม่ให้ดูนะครับ แล้วก็ประวัตินะเช็คศูนย์อย่างเงี้ย ถ้าซ่อมอู่นะครับ มันจะไม่รู้เนาะแต่ถ้าซ่อมศูนย์น่ะมันจะเห็นมันจะแจ้งหมดเลยว่าทำอะไรนะสิบแปดนะครับ แล้วก็ซีลกันรั่วต่างๆนะครับนี่ซีลเดิมแท้เป็นแบบนี้นะครับอ๋อนี่เย็นนะไม่ได้ร้อนนะครับ นี่ซีลต้องเดิมแท้แบบนี้เท่านั้นนะครับ น้ำมันเครื่องมีขาดไหมนะครับ เปิดดูนะครับ ดึงดูนะครับ อ่า เนี่ยครับอยู่ขีดสองเห็นไหมครับ อยู่ขีดสองหรือไม่ก็ขีดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่มีเลยนะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่า ต้นสายปลายเหตุนะครับ อาจจะเป็นเจ้าของเดิมนะครับ ไม่ได้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือว่าใช้จนแบบน้ำมันเครื่องแห้งนะครับปกติมันแห้งอยู่แล้วนะ มันจะหายไปอยู่แล้ว อาจจะบางครึ่งลิตรอะไรเงี้ยอาจจะได้นะครับ แต่บางทีอาจจะแบบไม่เข้าศูนย์เติมเองประหยัดประหยัดตังค์เนาะ เติมไม่ถึงน้ำมันเครื่องหายก็ก็ทำให้เครื่องนะเกิดการเสียหายได้นะครับแหวนลูกสูบวาล์วฝาสูบต่างๆเนี่ยมันเสียหายได้หมดเลยนะครับ แล้วจะลามไปคือยกเครื่องนะครับสามหมื่นสี่หมื่นครับยกเครื่องทีนึงนะครับ แพงนะ ผมบอกเลยว่าก็เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะ ดูด้วยนะครับรถนะครับอย่ามองข้ามนะครับ บางทีจุดเล็กน้อยๆอ่ะมันอาจทำให้เราเสียหายเป็นใหญ่หลวงก็ได้นะครับ แล้วก็ดูนะครับ ต่อไปดูนะครับ คานหน้านะครับ คานหน้าจะมีคานนะครับ ตัว สาม อาร์ สาม แอล ปั๊มอยู่แบบนี้นะครับ แบบนี้ปั๊มอยู่นะเนี่ยคือคานเดิม และดูสีด้วยครับ สีต้องเนียนเท่ากันนะครับ ถ้าสีมาอยู่เงาวับเลยนะครับ แต่รถปีถ้าปี สองพันสิบ อย่างเงี้ยแต่คานหน้าแบบเงาวับเลยครับ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเคยทำสีมาหรือมีการไล่สีมานะครับ เนี่ยครับ สาม อาร์ สาม แอล อยู่ครบนะครับ แล้วก็ดูคานรับแรงนะครับ มันจะมีคานรับแรงเป็นสามเหลี่ยมนะครับ นี่คือ หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ นี่คือคานรับแรงนะครับ แล้วจะมีซีลซิลิโคนแบบนี้นะครับ นี่คือซีลซิลิโคนนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะ อันนี้คือเดิมนะครับ แบบนี้คือเดิมนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ ซีลแบบนี้ไม่รั่วไม่แตกไม่บิดไม่งอนะครับ นี่คือสภาพรถที่เป็นเกรด A ได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเกรด A เลยนะครับโครงโครงสร้างนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ซีลต่างๆเดิมนะครับ เดิม ตัวบอดี้เดิมนะครับ หม้อน้ำนะครับ ไม่รั่วไม่แตกนะ ไม่ไม่มีรั่วไม่มีแตกนะครับ ชุดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ใช้ได้ปกติอยู่ตาม เรียกว่าอยู่ตามมาตรฐานของป้ายแดงเลยนะครับ ผมก็บอกเลยว่าถ้าไม่มีความรู้หาภาพไปหรือปริ้นไปดูนะครับ แล้วฝาหม้อน้ำเนี่ยก็ตอนนี้ถ้ามันร้อนอยู่อย่าเปิดนะครับ มันจะพุ่งใส่หน้านะ แล้วก็ดูด้วยครับหม้อน้ำเนี่ยมันมีมันมีดันไหมมีมันมีดันมีอะไรรั่วออกมาไหมนะครับปกติน้ำมัน coolant มันจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ นี่ มันจะพอมีความร้อนเกิดขึ้นมันจะดันใช่ไหมดันฝาปุ๊บมันก็ดันขึ้นมานี่ครับ ย้อนมานี่ อ่า แล้วมาดูตรงนี้ครับมันมีรั่วมีแตกไหมถ้าตรงนี้มีรั่วมีแตกไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าตรงหม้อน้ำเนี่ยมันมีรั่วมีแตกก็สันนิษฐานว่าหม้อน้ำอาจจะเกิดมีปัญหานะครับ อ่า อันนี้เป็น เทคนิคในการดูนะครับรถ มือสองนะรถมือสองนะครับ ถ้าตรงไหนผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็ ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยเนาะถ้ามันไม่ครบถ้วนนะครับ แต่ผมบอกว่าดูแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ คุณก็ดูรถเป็นแล้วนะ แต่ที่เหลือนะครับต้องใช้ประสบการณ์ในการดูนะครับ ว่าดูรถมือสองครับดูยังไงนะครับ แต่ถ้าอยากได้รถนะครับ สภาพดีๆ แล้วดูรถไม่เป็นไม่มั่นใจนะครับ โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เบอร์นี้นะครับ เป็นทั้งเบอร์เป็นทั้งไลน์นะโทรปรึกษาได้เลยนะครับอยากได้รถสักคันสภาพดีๆ ดูรถไม่เป็นเดี๋ยวเป้ดูให้นะครับ เดี๋ยวเป้ดูให้นะ บอกเลยสกรีนให้นะครับ รถทุกคันถ้าผ่านมือเป้ได้ผมบอกเลยว่าซื้อได้แน่นอนครับ ซื้อไปสบายใจนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องจะขับไปล้อหลุดเครื่องพังหรือเปล่านะครับ หรือช่วงล่างจะเสียหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เป้สกรีนรถให้นะครับ ได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ วันนี้เป้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ดูมาจนจบเนาะจะได้ความรู้เบื้องต้นนะครับ ในการดูรถมือสองไปนะครับ ถ้าชอบความรู้ดีแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ